เราอย่าไปคิดว่าเราไม่มีคุณสมบัติที่จะลงสว เราดู250สวนี่ก็ได้ อันนี้เป็นคำที่ไอรอใส่ไปอยู่ เนี่ยก็คือคุณดู200สวแล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่จะลงมีคุณสมบัติที่จะลงสวหมด อายุ40 ปีขึ้นไปนั่นแหละมีหมดนะครับ
เราที่เป็นคนรุ่นใหม่เนาะ เราไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วหนูอายุไม่ถึง40แบบนี้แต่ สิ่งที่หนูอยากฝากไปบอกถึงทุกคนนะคะที่อายุ40เหมือนที่ถึงบอกว่าเมื่อกี้ถ้า เราคิดว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติมากพอให้ย้อนไปดูสว250แล้วก็มีคำหนึ่งที่หนูนึกขึ้นได้สภาพสว250ที่ผ่านมาคือแบบ ถ้าจะคิดว่าตัวเองดีไม่พอนั่นแหละย้อนไปดูว่าสิ่งที่เขาทำกับประชาชนสิ่งที่เขาปฏิบัติ ต่อสื่อหรือสิ่งที่เขาแบบสื่อสารกับประชาชนมันเป็นยังไงอ่ะ นั่นแหละหนูคิดว่าทุกคนดีพอที่จะเป็นสวชุดนี้ได้